ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะที่ได้เนรมิตพื้นที่หน้าเสาธงจากลานโล่งๆให้กลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่สอดแทรกเนื้อหาการเรียนการสอนไปในตัวว่าแต่จะออกมาเป็นรูปแบบใดตามไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวดีๆนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดโคสิตารามหมู่ที่ห้าตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะนี่เป็นโรงเรียนขนาดกลางค่ะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจำกัดนะคะแต่มีสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับความสนใจนั่นก็คือเสาธงของโรงเรียนที่ว่ากันว่าเป็นเสาธงเก่าแก่และสวยงามที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเพราะว่าสร้างมาถึงแปดสิบห้าปีแล้ว เราสังเกตฐานของเสาธงนะคะได้สร้างเป็นห้องลักษณะคล้ายซุ้มโดมประดับด้วยปูนปั้นลวดลายงดงามมองดูคล้ายกับเจดีย์หรือสถูปด้านในฐานคล้ายห้องเก็บของมีประตูไม้โบราณที่เปิดและปิดได้ จากหลักฐานทราบว่าเสาธงแห่งนี้นะคะ นี่คุณผู้ชมคะสร้างโดยผู้ที่มีฐานะดีพร้อมจารึกชื่อพันปานละวัดวิชัยพร้อมรูปเอาไว้เป็นอนุสรณ์ด้วยนะคะแล้วก็ยังคงสภาพเดิมมาจวบจนปัจจุบัน ขณะที่บริเวณด้านหน้าของเสาธงนะคะมีพื้นที่ว่างเปล่าประมาณสองร้อยตารางวาส่วนหนึ่งเนี่ยถูกแบ่งเป็นแปลงสาธิตโครงการโคกหนองนาโมเดลปลูกพืชผักเช่นแปลงข้าวแล้วก็กล้วยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ส่วนอีกด้านนะคะก็ถูกจัดสรรเป็นสถานที่เรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะคุณผู้ชมนี่เลยแบ่งเป็นรายวิชาต่างๆนะคะอย่างเช่นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะก็มีการนำรูปภาพแล้วก็รายชื่อของบรรดานักวิทยาศาสตร์ระดับโลกมาติดตั้งเอาไว้ให้นักเรียนได้รู้จักนะคะอย่างเช่นชาร์ลดาร์วินหลุยส์ปาสเตอร์กาลิเลโออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนวิชาภาษาไทยนะคะก็มีรูปปั้นสุนทรภู่และตัวละครในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีด้วย แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์ค่ะก็มีนำรูปทรงเรขาคณิตนะคะพร้อมสูตรการคำนวณหาพื้นที่มาติดตั้งไว้แบบนี้นี่เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะก็มีการแต่งประโยคแล้วก็ไวยากรณ์ชั้นต้นให้ความรู้นะคะแกรมมงแกรมมาอะไรเนี่ยมีไว้หมดเลยคำนามคืออะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนแนวคิดในการสร้างห้องเรียนธรรมชาติแห่งนี้ขึ้นมานะคะทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคสิตารามนางจุฑาทิพย์มงคลนะคะท่านนี้เลยก็ให้ข้อมูลนะคะว่าเนื่องจากทุกเช้าอะค่ะเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะมาเข้าแถวทำกิจกรรมเคารพธงชาติกันจึงเห็นว่าควรจะจัดทำแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนบริเวณหน้าเสาธงอีกทั้งจุดนี้เนี่ยยังเป็นจุดที่นักเรียนเดินผ่านแล้วก็ทำให้เห็นทำให้อ่านได้ทุกวันทุกวันนะคะเดินผ่านทุกวันก็ซึมซับซึมซับไปตลอดนะคะก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถจดจำสาระความรู้เหล่านี้ได้เป็นอย่างดี และนี่ก็เป็นไอเดียเจ๋งๆนะคะที่เป็นเอกลักษณ์เลยละค่ะของโรงเรียนวัดโคสิตารามนะคะในพื้นที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่เนรมิตพื้นที่หน้าเสาธงให้กลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ